နဖၢနမူဘၣ်အီၤ ပၢအီၤလဲၣ် ที่ไหน คนไหน คนไหน ลุง ยังอยู่ไหม နမူအိၣ်ဒၣ်နဖၢนะ เอาเบอร์ ห้ามลง ห้ามลง เจ้ากี่อะ ดูดิว่ามันจะมา มึงเป็นใคร เอ็งเป็นใคร สวัสดีครับ ผม Red เดินเข้าป่าครับทุกคนครับ คือตอนนี้นะครับ ผมได้เดินทางมาหาแม่ลูกอ่อนที่ผมนะครับทำที่อยู่ให้พวกเขาอาศัยอยู่ในกลางป่าทุกคนนะ คือต้องบอกทุกคนว่าผมมาหาตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้ว ไม่เจอพวกเขาแล้วนะ ผมเองไม่รู้นะว่าพวกเขาเนี่ยไปอยู่ที่ไหนกันนะ คือผมหานานมากๆ ครับทุกคน มันไม่ได้ไปอยู่ที่เดิมแล้วอ่ะ ผมคาดว่าน่าจะย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วนะ เนี่ยทุกคน คือผมเดินทางเข้ามาไกลด้วยดิ นะ ป่าก็เหมือนกันหมดเลยนะทุกคนนะ ป่าเหมือนกันหมดเลย ผมเดินป่าก็ค่อนข้างที่จะงงนิดนึง คือตอนนี้ผมไม่รู้แล้วนะว่าพวกเขาไปอยู่ที่ไหนกันนะ ผมเองก็หาเต็มที่แล้ว และอีกอย่างเนี่ย วันนั้นผมเอาของกินของอะไรมาให้เต็มเลย หาพวกเขาก็ไม่เจอนะทุกคนนะ ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะ เดี๋ยวผมจะไปหาอีกที่หนึ่งนะ ที่ที่ผมเนี่ยเคยเจอพวกเขาใช้ชีวิตหรือว่าไปหาผักที่นั่นอยู่ บริเวณนั้นอยู่ เดี๋ยวผมจะไปหาอีกที่หนึ่ง คิดว่าอาจจะอยู่ที่นั่นก็เป็นไปได้นะ ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ย เรารีบไปตามหาแม่ลูกอ่อนกันเลยดีกว่า ทุกคนไปกัน โอเค ทุกคน ตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ในป่าค่อนข้างที่จะลึกเลยนะ คือผมหาพวกเขาไม่เจอจริงๆ นะ ก็นี่ฮะ ดูป่าครับ สภาพป่าจะเหมือนกันนิดหนึ่งนะทุกคนนะ หันไปทางไหนก็เหมือนกัน เรานะครับต้องใช้ความชินนะครับ ความเคยชินนะครับ ที่จะหาแหล่งนั้นๆ นะ ที่จะหาแหล่งนั้นๆ ว่าที่เราไปเก็บพวกเขาอะไว้อะ มันอยู่ตรงนั้น ตรงนั้น ตรงนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยทุกคน แต่ว่าผมไปตรงที่นั้นแล้วนะ ไปตรงที่ที่ผมเนี่ยสร้างที่พักอะไรให้แล้ว แต่หาไม่เจอนะ ตอนนี้ผมต้องหาอีกที่หนึ่งที่เขาไปหาผักกัน แต่ว่าตอนนี้ผมก็เองก็ยังงงอยู่ไงว่า ที่นั่นมันต้องไปทางไหนนะทุกคน ดูสภาพป่าทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยนะ กล้วยไม้เยอะครับนะ ถ้าเจอเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ชมกัน น่าจะข้างหน้านั่นนะ ถ้าจำไม่ผิด พวกเขาก็มาหาผักกันบ่อยเลยนะ เป็น จะเป็นผักของ นายพรานนะครับที่ทำไร่อยู่บริเวณนี้ หากันก่อนนะทุกคน นี่ฮะที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงหน้านี้ต้นนี้นะฮะ นี่ฮะ เป็นต้นโซ่นะหลายท่านอาจจะยังไม่รู้นะว่าไอ้ต้นนี้เป็นยังไง ความสำคัญมันดียังไงแล้วมันใช้อะไรได้มั่งนะทุกคนนะ นี่ฮะ เวลาเราเข้าป่านะครับ เราไม่มีเชือกนะเราไม่มีเชือกเราต้องการมัด สิ่งของอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะสามารถ บางเนื้อมัน ลากเอามีดขูดเปลือกมันออกมา ใช้ได้นะทุกคนนะต้องบอกว่า เปลือกมันเนี่ยแข็งเทียบเท่าเชือกเลยก็ว่าได้นะแข็งเหนียวมากนะนี่ฮะต้นนี้เลยต้นโซ่ น่าจะข้างหน้านู่นทุกคน ทางก็ค่อนข้างที่จะงงนิดหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวหาก่อนตรงไหนนะวันนั้น ผมเห็น เขาอุ้มลูกตัวน้อยๆเขามาหาผักบริเวณนี้แหละทุกคน ไปเดี๋ยวเดินเข้าไปดูอีกนิดนึง พี่ๆผมกำลังเข้าไปเลยเสียงใครร้องไม่รู้ ลั่นป่าเลย เสียงใครไม่รู้นะทุกคน ข้างในป่านู่นเลยนะ ข้างในป่านู่นเลย เสียงเหมือนคนป่ามากทุกคน เฮ้ยใครวะ เดี๋ยวทุกคน เบลล่า เบลล่า เดินออกมาแล้ว เบลล่าเบลล่าเป็นไรเป็นไร ใครไม่รู้ทุกคนเสียงร้องไห้มาแต่ไกลเลย
อย่าพึ่งอย่ามือเบือง
ฮะ
อย่ามืออย่าพึ่งเบือง
น้ำเพิงน้ำมูบะอัง เบอะอังแหละ
ขี้
ที่ไหน คนแหละคนแหละ ลูก ยังอยู่ไหมน้ำมูได้น้ำเพิงนะ
โอเอ
เอาเบอร์ไอ คนแหละคนแหละ ใหญ่อะ
ใหญ่
ฮะ
ใหญ่ก็
ทุกคน น้องวิ่งออกมาบอกว่า แม่กับลูกโดนเสือขย่ม นะทีแรกเขาบอกว่า เป็นคน เดินเข้ามาหาจู่ๆกลายเป็นเสือ เกี่ยงเครื่องนะหมูเราฟังคุณอ่ะ มาดาเกี้ยเกียงขี้ ทุกคนน้องบอกว่าตอนแรกมาเป็น คนก่อนแล้วก็ ไอคนคนนั้นอะที่เดินเข้ามาหาแม่กับน้องชายเขาอะหายไปแล้วทีเนี้ย ไอคนที่เดินเข้ามาจู่ๆมันกลายเป็นเสือทุกคน แล้วน้องบอกว่าพ่อแม่ ไอ้ไม่ใช่แม่แล้วก็ลูกอยู่ด้านในนู่นแต่ว่าไกลหน่อย น้องวิ่งมาตั้งนานแล้วทุกคน คือทีแรกน้องเห็นแต่ว่าช่วยอะไรพ่อแม่ไม่ได้อะน้องว่าอย่างนี้ ซึ่งตอนนี้ต้องบอกทุกคนว่า อาวุธผมเองก็ยังไม่พร้อมนะ ลีก็โจเสีย ลี คนนี้ผมจะให้มันพาผมไป เสียงอะไรอะ ฮะ
โอ้เจ้าเป็นอะไร
คนแหละ หืม ใครวะทุกคน เปิดละ ชินั่ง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 นั่งลงนั่งลงไม่ต้องตกใจนั่งลง ทุกคนตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันมี คนนะครับ วิ่งไปมา อยู่นะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้ผมคิดว่า น่าจะเป็นอะไรที่ ไม่ดีแล้วนะที่มาหาผมตอนนี้ลีลีลูลีลูลีลีลูลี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 ไปเร็วไปเร็ว ไปข้างหน้าเร็ว รู้สึกว่าเหมือนมีอะไรนะครับกำลังซุ่มมองผมอยู่นะรีบพี่เพลพี่เพลขวะเร็วๆ ผมคิดว่ามันน่าจะไม่ได้มาดีนะ ใจใจใจพี่เพล ร้องดิร้องดิห้ามร้องไม่ต้องร้อง เดี๋ยวพี่พาไปหาแม่ เดี๋ยวทุกคน ไอ้หนูเยอะเร็วเยอะเร็ว รู้สึกว่ามันมีอะไรมาตามเราจริงๆทุกคน ได้ยินเสียงไหม มันไม่กล้าโผล่ออกมาแบบซึ้งๆหน้านะ หลีทองใส่เคยลูกหลีขวะ หลีทองใส่เคยเบบเลย ขึ้นต้นไม้เร็วๆ ให้ไวๆให้ไว ลูกเฉลไทยอูเฉลไทยอู ให้ไวให้ไวเร็วๆ ท้องเสีย ไปเลย ขึ้นต้นไม้ก่อนเร็วๆ ตอนนี้ผมว่ามันน่าจะมาตามน้องเขาถึงนี่แล้วนะ ขึ้นไปขึ้นไปเลย ขึ้นไปให้สูงที่สุด ไปไป นี่ขึ้นไปนี่ขึ้นไปเดี๋ยวพี่เฝ้าเอง คนตอนนี้ผมก็จะต้องหาที่ปีนต้นไม้เหมือนกันนะ ร้องไห้ทุกคนน้องร้องไห้ใหญ่เลย กลัวนะ ท้องเสีย ขึ้นได้ไหม เดี๋ยวผมต้องรีบปีนต้นไม้ก่อนทุกคนตอนนี้น้องปีนขึ้นมาข้างบนนู่นแล้วนะ เพื่อความปลอดภัยผมเองก็ต้องปีนเหมือนกันนะ ถ้าไม่ปีนเนี่ยผมว่า มันมางับผมแน่ๆเลยนะ ไอ้ขั้วห้ามลงจากต้นไม้นะ อย่าจ้างเราเลยยะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะรีบปีนต้นไม้ก่อน เสียงมันเข้ามาใกล้ผมเต็มทีแล้วตอนเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยห้ามลงนะ ใจเลยยะ โอเคทุกคนเดี๋ยวรีบ เดี๋ยวไปเจอด้านบนทุกคนนะตอนเนี้ยผมไม่ทันละ ทุกคน ตอนนี้ผมปีนขึ้นมาอยู่ในบนยอดต้นไม้สูงแล้วนะทุกคนนะ ซึ่งน้องเขาเนี่ยปีนอยู่คนละต้นกับผมนะ คือผมรู้แล้วนะว่า มัน พฤติกรรมแปลกๆแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้มาดีแน่ๆนะ ผมรู้แล้วนะ คือเสียงนะครับเสียงขู่ แล้วก็เสียงเดินจ๊อบแจ๊บไปมาทุกคนนะมันไม่ไอของพวกนี้มันไม่โผล่ออกมาให้เราเห็นพับๆเลยนะทุกคนนะ ไม่งั้นเนี่ยเราจะจับทางมันได้ เดี๋ยวทุกคน หาดูดีๆนะครับ คิดว่ามันน่าจะต้องโผล่มาอีกนะ เดี๋ยว นี่ฮะผมก็ปีนสูงอยู่นะตอนนี้ทุกคนได้เปรียบมันนะถ้ามันขึ้นมาเนี่ยยิงกระบาลมันได้เลย โอเคทุกคนเดี๋ยวดูน้องเขากัน นู่นฮะน้องเขาก็ระแวงอยู่นะทุกคน ทุกคนครับนู่นฮะน้องเขาอยู่ตรงนั้น มันจะมาแล้ว ว่า ชนะแล้วนะ น่ะจ้างเราชะพังลาอะไรกี่ บอกน้องเขาว่าอะไรเกิดขึ้นก็ห้ามลงจากต้นไม้เด็ดขาดนะ คือ ผมเองก็เพิ่งทราบนะว่าไอ้สมิงเนี่ยมัน ออกอาละวาดในหมู่บ้านผมนะ มันน่าจะตามเด็กน้อยคนนี้มาแน่เลยนะ เฮ้ย เจอตัวมาแล้ว ตัวดำเมี่ยมเลย ผมนี่ยาวเหยียดเลยนะทุกคน ห้ามลงห้ามลงเจ้ากี่อะ ดูดิว่ามันจะมา มึงเป็นใคร เองเป็นใคร เฮ้ย ทุกคน ตัวอย่างนั่นเลยนะ ไอ้หนูอย่าไปเชื่อมัน กวักมือเรียกน้องเขานะทุกคน เดี๋ยวผมจะเอาหนังสติ๊กนะครับยิงเข้าที่กระบาลมันนะ เนี่ยมันกวักมือเรียกน้องใหญ่เลยทุกคน มาจ้างนะควะไม่ต้องลงนะ จ้างเลยกี่จ้างเลยกี่ ทุกคนนี่ดูมันดูมันทุกคน มันเรียกน้องเขา ไป โอ้ยทุกคน ไป ขวา ขวา อีทางอีทางทางไหนทาง ทางอีทางนั่งใจแหละ เนี่ยทุกคนน้องเขาปีนหนีขึ้นมาข้างบนละ ยิ่งนานน้องยิ่งปีนสูงขึ้นเรื่อยๆเลยนะ คือวันนี้ผมกับน้องไม่รู้จะลงกันยังไงแล้วนะตอนเนี้ย คือเราอยู่ด้านบนเราสามารถยิงมันได้นะทุกคนได้เปรียบมันนะ ไอ้ขั้วอย่าลงนะ จ้าลองเลยยะ คนมันมาแล้วไป ทุกคนเห็นไหม ไปพ้น เห็นไหมทุกคน ผมว่าคืนนี้ผมกับน้องเนี่ยเสร็จมันแน่นะ ถ้าไม่รีบหนีกันตอนเนี้ย คือก็กลัวว่าเราลงไปด้านล่างเนี่ยเราโดนมันกินแน่ๆเลยนะทุกคนนะ คือเราอยู่ด้านบนเนี่ยยังไงยังไงเราได้เปรียบมันนะตอนเนี้ยแต่ว่าตอนกลางคืนผมไม่รู้เลยนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้างนะ มันหายไปแล้วขวะอะไรขวะอะไร ฮะ อะไรขวะอะไร คือ มันออกอาละวาดในหมู่บ้านเลยอะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าจะหาตัวมันยังไงนะเดี๋ยวหาดูกันด้วยนะทุกคนนะหามองกันให้ดีนะ มันสามารถ โผล่มาไวมาก มึงแน่จริงมึงออกมา ดูให้ดีครับทุกคน เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะสร้างห้างที่นี่นะทุกคนนะเพื่อที่จะล่ามันนะ จะล่ามันให้ถึงที่สุดนะทุกคนนะ เฮ้ยจ้างลองเลยกี้จ้างลองเลยกี้อย่าลง ไอ้หนูอย่าลง มันจะแอบอยู่สักที่หนึ่งทุกคน ก็ผมบอกน้องว่าไอ้หนูอย่าลงนะอย่าลงเด็ดขาดคือผมบอกน้องอย่างนี้แล้วนะ ก็กล้วยไม้เยอะมากอันนี้ก็กล้วยไม้ทุกคนเห็นไหม ต้นไม้ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้เป็น เจ้าเขาแกะนะครับนะหรือ ตรงนู้นก็เป็นกุหลาบพวงนะ ไอ้ขวะ ลงไปทำไม ขึ้นไป ขึ้นไปเร็วๆ ทุกคนมันเอาเสียงมันออกมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นู่นนู่นนู่นเห็นไหม ทุกคนเห็นมันไหม ช่วงนี้มันจะเป็นช่วงเย็นแล้วด้วยนะทุกคนนะไม่แปลกที่ว่ามัน จะออกมาอาละวาดได้นะ นู่นฮะนู่นฮะเห็นไหมเห็นมันไหมทุกคน นู่นฮะ มันไม่กล้ามายุ่งกับผมนะทุกคนนะ มันยุ่งกับเจ้าเด็กน้อยอย่างเดียวเลยนะตอนเนี้ย มันน่าจะแค้นที่ว่า มันจับเจ้าเด็กน้อยไม่ได้นะมันได้แค่เพราะมันได้แค่แม่แล้วก็น้องชายของน้องไปนะ เดี๋ยวผมจะยิงกระบาลมันทุกคน ไป เฮ้ยไป ทุกคนกระสุนมันพลาดนะเมื่อกี้ ไป มึงไม่ต้องแอบ ห้ามลงนะไอ้หนู คนตอนนี้ผมไม่ถ่ายอะไรไม่ทันแล้วนะทุกคนนะ เดี๋ยวต้องหาทางออกจากที่นี่ไวที่สุดนะแล้วก็ค่อยมาตามล่ามันที่หลังนะ เราต้องหาทางช่วยน้องก่อน นู่นเห็นไหมเห็นไหม มันแอบอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวผมขอหาตัวรอดจากที่นี่กันไปก่อนทุกคนแม้วันนี้เราไม่รอดนี้ เราไม่ได้กลับบ้านกันแน่ทุกคนนะ นู่นฮะมันขึ้นไปแล้ว